โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาดูของ GTA SanAndreas อนิเมะกับคาเมนไรเดอร์นะครับผมเพราะว่า ซี เจ ไปเจอกับไอไอเปอร์ของมาร์เดอร์ฮอปเปอร์สีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ ซี เจ เป็นคาเมนไรเดอร์ไก่มูนะครับก็ไปบิดคอข้างหลังนะครับผม หายใจไม่ออกไปดูกันได้นะครับผม ทำไมมันรอนานจังวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย รอนานจะดีกว่า อืม เฮ้ย นอนสบายดีกว่า นอนดีกว่า อืม มานี่เลย โอ้โห มึงอยู่นี่นี่เลย ปล่อยกู หายใจไม่ออกเลยปล่อยก็ใจเย็นนี่ข้าเล่น มึงปล่อยกูอยู่นี่ไว้ ไม่ปล่อย มึงจะบอกสโมบเหรอ มึงไม่รู้หรอก มึงจะบอกอะไร นั่นเหรอ มึงก็ถ้ามันเกิดขึ้น แต่ว่าเราต้องไปทำภารกิจต้องตับปล่อยกูปล่อยไว้ปล่อยปล่อยอยู่นี่ โอ้โอ้ยมึงทำบ้าอะไรของแกวะ เฮ้ยเฮ้ย มึงก็เล่นมันไม่ติดนะเว้ย นั่นเหรอ ฉันไม่เจ็บแกหรอก อะไรนะ มึงมาทำภารกิจเหรอ เออ มึงไปเถอะนะไอ้โน่ มึงฟังนะ เฮ้ย ขอโทษนะที่มาช้า มีอะไรหรือเปล่า อืม นายก็ ก็ดูเท่นะ เออ เออ โอ้ นายเป็นใครอ่ะ ฉันมาจากตรงเมืองนู้เป็น โอเค let's go เดี๋ยวเราไปกัน ไปเร็ว แสดงว่าไอ้พวกนี้มันจะมาบิดคอนะครับ เดี๋ยวก็เจอคลิปสุดท้ายนะครับ ก็ไอ้ฟิมานีก็จับ ซี เจ นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปสุดท้ายนะครับผม